Amazing Tarot Amazing Tarot ว้า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะในช่วงของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในเดือนหนึ่งเดือนแรกของปีคือมกราคมค่ะ เป็นปีแห่งเทคโนโลยี เป็นปีที่เต็มไปด้วยพลังงานของการขับเคลื่อน รวดเร็ว ร้อนแรง และคว้าชัยค่ะ อย่างไรก็ตามเราเปิดมาด้วยภาพของเราว่าเป็นปีม้าไฟ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะตรงกับปีมะเมีย เขาเรียกว่าปีม้าไฟค่ะ มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการทำอะไรที่รวดเร็วนะคะ เทคโนโลยีที่ก้าวหน้า การขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ฟังความหมายของปีม้าไฟกันแบบหอมปากหอมคอแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะในรูปแบบของราศี ฟังไว้พอเป็นแนวทางนะคะ สำหรับการพยากรณ์ในครั้งนี้ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรัก ไปจนถึงเรื่องราวของการเสริมสิริมงคลให้กับคุณด้วย วันนี้แน่นอนกับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ
เรามาถึงราศีพฤษภแล้วนะคะ คนที่ชอบฟังแบบลัคนาราศีก็ฟังไปด้วยกันได้เนอะ ในภาพรวมของเดือน เขาเรียกว่าเปิดฤกษ์เปิดชัยเดือนหนึ่งมกราคมนะคะ ต้องทำให้เกิดพลังงานที่ดีเพื่อเป็นสิริมงคลกับเราค่ะ ดังนั้นอยากจะบอกทุกคนนะคะว่าชาวราศีพฤษภขาเปิดฤกษ์เปิดชัย เปิดปี เปิดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับเลขเก้า เลขมงคลที่คนไทยชอบกัน ชาวราศีพฤษภจำเป็นนะคะ หรือถ้ามีโอกาสให้ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือ สมุด ดินสอนะคะ หรือหนังสือสวดมนต์ หรือถ้าใครมีโอกาสนะคะ ได้ทำบุญเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าเครื่องมือเครื่องเขียนเครื่องใช้ไม้สอย ให้กับผู้ยากไร้ให้กับมูลนิธิต่างๆ ที่เขาจำเป็นต้องใช้ รวมถึงถ้ามีโอกาสได้ทำบุญกับโรงพยาบาล จะเป็นสิริมงคลกับชาวราศีพฤษภอย่างมากนะคะ และส่งผลให้ก่อให้เกิดในเรื่องราวของ ความรู้ความสามารถนะคะ เสริมสิริมงคลทำให้เราเหมือน เขาเรียกว่าพลังงานดีๆอ่ะ มันทำให้เราสมองโปร่ง เรียนอะไรก็เข้าใจนะคะ ให้บริจาคสิ่งเหล่านี้เป็นสิริมงคลนะคะ ถือว่าเป็นความเชื่อทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ แต่ก็ทำแล้วจะดีมากๆ และชาวราศีพฤษภถ้ามีโอกาสได้ทำความสะอาดหิ้งพระของบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ ให้ทำเลยเพื่อ เขาเรียกว่าเพื่อรับแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลตลอดปีและตลอดไปนะคะทำความสะอาดหิ้งพระบ้านของเรานะคะทีนี้เรามาดูในภาพรวมกันดีกว่าเนาะชาวราศีพฤษภต้องยอมรับบางคนเป็นคนที่จัดอยู่ในเกณฑ์คิดมากเครียดแล้วก็กังวลนะคะแล้วก็เลยทำให้เปิดเปิดเดือนมกราเนี่ยมีความกังวลสูงเกี่ยวกับเออชีวิตจะเป็นยังไงตกงานอยู่จะมีงานไหมหรือทำงานอยู่เจ้านายจะปรับอ่าปรับฐานะหรือว่าเปลี่ยนเจ้านายใหม่จะเป็นไงคือคุณชอบกังวลใจ หรือเครียดนะคะในบางคนที่เครียดจัดๆกับสิ่งที่มันเป็นเรื่องอนาคตและมันยังไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือถ้ามีแนวโน้มว่าจะต้องเกิดขึ้นคุณก็เครียดไปว่าจะรับมืออย่างไรนะคะแนะนำว่าถ้าใครก็ตามที่ฟังคลิปนี้อยู่และกำลังเป็นแบบนี้อยู่แนะนำว่าให้ปล่อยไปเลยค่ะอย่าไปคิด คุณเป็นคนที่มีศักยภาพในการที่จะรับเรื่องราวเฉพาะหน้าและคุณจะจัดการผ่านมันไปได้ด้วยดีดังนั้นอย่าไปคิดทำให้เกิดพลังงานเขาเรียกว่าฟ้าไม่ทันโปร่งฟ้ายังไม่ทันสดใสเลยเครียดนำและพาเมฆฝนมาก่อนแล้วนะคะ ดังนั้นนะคะในช่วงเวลานี้ดวงของคุณต้องใช้คำว่าดวงคุณขึ้นราศีพฤษภจัดอยู่ในเกณฑ์ดวงขึ้นและเป็นเกณฑ์ดวงขึ้นที่เป็นกราฟชีวิตที่ขึ้นมากๆด้วยนะเพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลและก็อย่าไป เขาเรียกว่าคิดก่อนที่เรื่องมันจะเกิดหรือจินตนาการไปก่อนนะคะทำให้มันเป็นตุเป็นตะนะมันใจมันห่อเหี่ยวอย่าคิดนะคะ ความกังวลของคุณจริงๆแล้วอ่ะมันคือเป้าหมายบางอย่างที่คุณกำลังจะต้องเจอแต่คุณจะผ่านมันไปได้แล้วคุณก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณกังวลนั่นหมายถึงคุณจะขจัดปัญหาได้แก้ไขได้ดำเนินชีวิตได้แล้วก็ผ่านได้และทำได้สำเร็จค่ะ จังหวะชีวิตของชาวราศีพฤษภจัดอยู่ในขาขึ้นและเป็นทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมกราเป็นเดือนที่ดีขอให้คุณมีเป้าหมายชีวิตนะคะว่าคุณอยากจะทำอะไรให้คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ได้เลยแล้วคุณก็ค่อยๆเริ่มลงมือทำนะคะชาวราศีพฤษภอ่ะจิตใจจะอยู่กับเนื้อกับตัวหรือเริ่มแบบเขาเรียกว่าฮึกเหิมนะคะหรือเรียกพลังให้กับตัวเองอ่ะจะอยู่ประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคือตั้งแต่วันที่สิบสองเป็นต้นไปนะคะชาวราศีพฤษภจะรู้สึกว่าเออฉันพร้อมแล้วนี่เข้าเดือนใหม่แล้วฉันจะตั้งใจแล้วเดี๋ยวฉันจะทำไอ้นั่นฉันจะคิดแบบนั้นฉันจะลงมือทำฉันจะไปเรียนรู้นั่นน่ะจะค่อนข้างชัดเจนก็คือประมาณสัปดาห์ที่สองของเดือนมกรานะคะหรือพูดง่ายๆหรือหลังวันที่สิบสองเป็นต้นไปก็จะเริ่มมีจุดเปลี่ยนในชีวิตหลายสิ่งหลายอย่างนะคะและคุณก็ตามใครก็ตามที่เคยเป็นลูกน้องเขาเชื่อฟังคนนั้นชนนี้ไม่กล้าเอ่ยปากกลัวพี่ว่ากลัวนายว่ากลัวเพื่อนร่วมงานคิดมากกลัวรุ่นน้องไม่เข้าใจหยุดค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณชะงักงัน ความเจริญมันไม่ มันไปไม่สุด ความเร็วมันก็จะสะดุด ทำไมต้องใช้คำว่าความเร็วสะดุด เพราะว่าถ้าพูดถึงปีนักษัตรนะคะ คุณก็จะมีนักษัตรของคุณและมีราศีของคุณ คุณรู้ดีอยู่แล้ว แต่ปีนี้นะคะ เป็นปีของนักษัตร เขาเรียกปีม้า ปีม้าไฟ เขาวิ่งเร็ว เทคโนโลยี การคิดไว ทำอะไรไว แล้วมีแบบแผน มีแผนสำรองนะ หรือคนที่มองว่าฉันจะมุ่งไปข้างหน้า จะฟันฝ่าไปข้างหน้า นั่นแหละค่ะ จะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณยังติดคิดมาก เกรงใจคนนั้น ไม่กล้าปฏิเสธคนนี้ กลัวคนนั้นโกรธ คิดมากกับขี้ปากชาวบ้าน หรือ หรือเป็นกังวลกับคำคนหน้าตาสีหน้าที่มองเรา ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ จงเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง ถ้าทำงานกับเพื่อนร่วมงานจงคุยในสิ่งที่มันเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัวก็ไม่ต้องไปฟัง ไม่ต้องไปอยากรู้ และก็ไม่อยากไม่ต้องไปพูดให้ใครมารู้เรื่องส่วนตัวของเรา ใช้ชีวิตอยู่บนเส้นทางของคุณ หน้าที่ของคุณ ประสานงานก็ประสานไป เขาไม่ชอบคุณ คุณก็แค่คุยเรื่องงาน คุณไม่ต้องคิดมาก คุยเสร็จคุณก็เดินกลับมา ดังนั้นอย่าเป็นกังวลทุกเรื่อง และมันจะทำให้เป้าหมายของคุณสำเร็จเร็วนะคะ และเปิดฤกษ์เปิดชัยกล้าปฏิเสธคนให้เป็น ไม่ต้องเกรงใจมาก ที่ผ่านมาเกรงใจแล้วก็ไม่ได้ดีนะ ไม่ได้ดีนะ เออ เตือนเตือนเตือนนะ ทีนี้เรามาเจาะในเรื่องของดวงการงานกันดีกว่า เลขหกเก้า สองห้าหกเก้า เลขเก้าด้วยนะคะ ชาวราศีพฤษภจะเป็นคนที่แสวงหาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ดังนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เปิดฤกษ์เปิดชัย อยากเปลี่ยนงาน อยากทำงานที่ไม่ตรงกับสายก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ อยู่ดีๆทำงานเอกชนอยากไปสอบข้าราชการ หรืออยู่ดีๆเป็นคนไม่ ไม่ ไม่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเครื่องมือสื่อสาร คุณจะศึกษามากขึ้นและใช้มันมากขึ้นนะคะ จะไม่มีความขลาดกลัวอีกต่อไป ดังนั้นนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะของชาวราศีพฤษภเนี่ยจะมีเรื่องงานที่เข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะ รวมถึงสิ่งที่คุณอยากทำอะไรใหม่ๆนะคะ และคุณมีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์ใหญ่ๆ หรืออาจจะมีโอกาสได้รับงานใหญ่ๆ เอาไว้ให้เราต้องจัดการ คุณอาจจะได้เป็นหัวหน้างานที่ดูแลงานโปรเจกต์ใหญ่ๆนั้นนะคะ ซึ่งงานโปรเจกต์ของคุณที่ได้รับมาบางทีมันอาจจะตรงกับความถนัดหรือไม่ตรงก็ตาม แต่มันจะมีเรื่องของการบริหารคน แล้วก็บริหารเงินเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ ก็ให้มองถึงเรื่องราวของเป้าหมายเป็นหลัก ถ้าคุณทำเพื่อองค์กรมองผลประโยชน์ขององค์กรเป็นหลักนะคะ ดังนั้นเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใคร ถ้าคุณมีโอกาสได้จับโปรเจกต์อะไร แล้วต้องดูแลเรื่องของการเงินหรือทรัพย์สินก็ตามนะคะ คุณต้องรอบคอบนะ และเขาเรียกว่าทำให้มันกระจ่าง แล้วคุณไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกังวลใจนะคะ คุณเป็นคนที่ในช่วงของเปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดปีนะคะ มันสมองของชาวราศีพฤษภนะคะ อยู่ในเกณฑ์ความคิดเปิดนะคะ ดวงเปิดความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีเรื่องของจินตนาการที่ดีนะ บางคนเลยติดคิดมาก เอาเปลี่ยนจากความคิดมากเป็นจินตนาการในเรื่องของงานนะคะ หรือมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ในโปรเจกต์ต่างๆที่จะได้รับและความสำเร็จนี้มันจะประจักษ์และทำให้คุณน่ะเขาเรียกว่าปีนี้เป็นปีของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งปรับในหลายสิ่งหลายอย่างของชีวิต ถ้าคุณกลัวทุกอย่างแคร์ทุกคนคุณจะอยู่กับที่ หมอบอยู่กับที่ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกล้าที่จะเป็นตัวเอง กล้าที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรให้มันชัดเจน กล้า มันเราไม่ใช่ตรงไปตรงมาหรือหยาบคายนะคะ หรือก้าวร้าวหรือแสดงวุฒิภาวะที่ เอ่อเสียงดังฟังชัด แต่คุณจะพูดในสิ่งที่คุณรู้แล้วคุณจะจัดการและวางแผนมันมันได้ดี และจากนี้เป็นต้นไปดวงงานของคุณจะเปลี่ยนแล้วก็เปิดนะคะ คุณมีโอกาสนะชาวราศีพฤษภในการได้ทำงานในโปรเจกต์ใหญ่ๆ องค์กรใหญ่ๆ มหาชนใหญ่ๆ และมีโอกาสที่จะได้เป็นตัวแทนไปในต่างแดนหรือต่างประเทศ แต่ในช่วงมกราคมกุมภามีนาคุณต้อง present ตัวเองนะคะ พอช่วงเมษาเป็นต้นไปดวงของคุณจะเปิดเรื่องงานแบบสุดสุดสุดแล้วก็ปังมากๆนะคะ นักพยากรณ์วาสนาจึงอยากบอกว่าช่วงเวลานี้จงสร้างความโดดเด่นให้กับตัวเองเพื่อเมษาเป็นตัวแทนในทุกสิ่งค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีศักยภาพมากพอ ไม่ ไม่ว่าอะไรที่คุณทำนะคะ คือการทำงานทั้งหมดจะถูกเปิดเผย แล้วคุณสามารถให้ทุกคนตรวจสอบได้ และทุกคุณก็เขาเรียกว่าประกาศให้ตัวเองรู้ ไม่ต้องมานั่งปิดทองหลังพระ คุณทำก็คือทำนะคะ ให้คุณรู้ว่าคุณทำนะ คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าในช่วงเวลานี้ความสำเร็จของคุณมันเดินทางมาอยู่ในตัวของคุณก็ตาม เมื่อคุณเด่น คุณดัง คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ มันจะต้องมีคนที่ไม่ชอบเรานะคะ อิจฉาเรา หรือไปลดทอนความโดดเด่นของเขา คุณมาโดดเด่นแทน คุณจะต้องระมัดระวังคนเหล่านี้นะคะ เพราะเขาอาจจะเข้าไปพูดทำให้หัวหน้าของคุณเนี่ยมองหรือก็เล็งเห็นคุณไปในทิศทางอื่นได้ ดังนั้น นอกจากคุณจะทำศักยภาพด้านงานที่ดีแล้ว คุณจะต้องมีการเจรจาและวาจาที่ชัดเจน เคลียร์ชัด จะส่งผลให้คุณเป็นที่ไว้วางใจทุก ทุก เขาเรียกทุกแผนก ทุกลำดับชั้นของการทำงานที่คุณประสานงานด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูในภาพรวมนะคะว่าถ้าคุณทำงานนะคะกับเพศชาย เขาจะไม่ได้มองคุณเป็นหญิง สมมติถ้าคุณเป็นหญิงเนาะ แล้วคุณทำงานกับเพศชาย เขาจะมองคุณว่าความรู้ความสามารถก็คือคนคนหนึ่ง นะคะ ดังนั้นต่อให้คุณเป็นหญิง คุณต้องใช้ศักยภาพให้มากๆด้วย อันนี้พูดในแง่ที่คนฟังเป็นผู้หญิงนะคะ ทีนี้เรามาดูกันในภาพรวมของดวงการงานที่โดดเด่น ใครก็ตามที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ การเล่า การค้าขายสินค้าวินเทจ การออกแบบเสื้อผ้าแบบย้อนยุคนะคะ หรือ การที่เป็นสายมูเตลู สายความเชื่อ สายนักพยากรณ์ คนดูดวงโหราศาสตร์ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของสินแสจะมีความโดดเด่นสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ หรือชาวราศีพฤษภนะคะ สนใจในเรื่องของการดีไซน์ การออกแบบ คุณจะมีความเป็น Limited Edition ในตัว สินค้าของคุณสิ่งที่คุณทำนะ มันไม่เหมือนแล้วมันไม่ซ้ำใคร มันจะมีความโดดเด่นและในช่วงเวลานี้นะคะ แนะนำให้ชาวราศีพฤษภทุกคนน่ะ แนะนำในเรื่องของการมู ความมูเป็นเรื่องของความเชื่อเนาะ แต่ถ้าคุณมูบ่อย มู แล้วก็ขอพรนะคะ โอกาสที่สิ่งเหล่านี้มันจะเป็น เขาเรียกว่ามันขับเคลื่อนแบบ เออ ไม่น่าเชื่อเนาะ เราจะได้งานนี้มา ไม่น่าเชื่อเนาะ เราจะโชคดีขนาดนี้ มันจะเป็นเรื่องราวแบบนี้ก็ลองทำดูนะคะ อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่า รับพรดีๆ สิริมงคลควรทำอะไร ไปย้อนฟังที่ต้นคลิปได้เลยนะ ทีนี้อีกกลุ่มงานหนึ่งคือกลุ่มงานที่ไม่มีวันหยุด คำว่าไม่มีวันหยุดคืออาจจะเป็นคนทำงานอยู่ในองค์กรที่มีการใช้กะใช้ผัดนะ หรือใช้การทำ โอ ที ก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ หรือคนที่เปิดร้านนะคะ ค้าขายอะไรก็ตาม ไม่ควรหยุดเลยค่ะ ช่วงเดือนมกราเป็นช่วงของการหาเงินแล้วก็ทำงานแล้วก็ได้เงินด้วย ดังนั้นคนที่ทำงานใช้เวลา เอาใช้แบบนี้แล้วกัน เจ็ดวัน ฉันขายลูกชิ้นมันเจ็ดวันเลย คุณจะปังมากๆ และอาจจะมีเรื่องของออนไลน์เข้ามา โซเชียลเข้ามา ใครไลฟ์สดไลฟ์สดทุกวัน อืม ใครเป็นนายหน้าปักตะกร้าทุกวันนะคะ หรือถ้าคุณทำธุรกิจการค้าของบรรพบุรุษ คุณต้อง present ในโลกออนไลน์ทุกวัน เพราะอย่าลืมว่าปีนี้เป็นปีเทคโนโลยี ใช้คำว่าปีนะ ทีนี้นักพยากรณ์อยากจะบอกแบบนี้ค่ะ คนที่ทำงานไม่มีวันหยุดจะมีโอกาส เอาให้ peak เลยสำหรับเดือนมกราเนาะต่อให้คุณหยุดมาแล้วคุณเดือนมกราคุณก็ต้องทำให้มันเต็มเดือนไปเลย คือคุณอาจจะมาทำงานวันที่ห้าวันที่สิบคุณลา แต่หลังจากนั้นคุณต้องทำให้คุณรู้สึกว่า ทุกคนเห็นว่าคุณมีพลังจริงๆ แล้วมันส่งผลดีต่อคนที่มองมา โดยที่คุณไม่รู้หรอกว่าเจ้านายกำลังเพ่งเล็งและก็มองคุณอยู่ ความอดทนและความขยันหรือการทุ่มเทแม้ว่าจะเป็น ช่วงเวลาใดก็ตามแต่มกรานี้สำคัญที่สุดนะคะ อีกกลุ่มงานหนึ่งนะคะ คือกลุ่มงานที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเดินทาง ไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวพันกับการเดินทาง การ Delivery การขนส่งนะคะ การขับรถจากภาคใต้มาสู่กทมเพื่อขนส่งปลา คือในภาคส่วนของการคมนาคมนะคะ การเป็น คนขับรถนะคะ รถท่องเที่ยว รถเดินทาง รถบัส รถขสมกนะคะ รถไฟเรือเมล์เรือจ้างนะคะ สาย Delivery สายการขนส่งนะคะ อย่างดี ใครเปิดรถให้เช่า เปิดเต็นท์รถให้เช่า จะค่อนข้างดี ดังนั้นเรื่องของการ เช่ารถนะคะ เรื่องของการภาคการขนส่งก็ยังคงฟู่ฟ้าแล้วก็มีงานเข้ามาไม่ว่าจะเป็นนำเข้าหรือส่งออกก็ยังมีความโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะ นี่คือภาพรวมพอสังเขปนะคะ ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมีจุดปรับเข้าหากันหมด ดังนั้นปีเทคโนโลยีใครที่ค้าขายคุณพ่อคุณแม่ไม่เก่งให้คุณพ่อคุณแม่ไลฟ์สด หรือพูดไปเรื่อยหรือตั้งกล้องไปได้เลยนะคะ จะส่งผลให้เกิดมียอดเข้าดีไม่ดีอาจจะขายได้เองแบบทางตรงเลยก็ได้นะ ทีนี้เรามาดูภาพรวมนะคะ ของคนที่อยากลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงเวลานี้ อาจจะการทำงานเป็นทีมหรือการลงทุนแบบมีหุ้นส่วนจะสร้างความวุ่นวายอยู่ เพราะฉะนั้นต้องแบ่งแล้วก็ระบุสิ่งที่แต่ละคนต้องทำให้เคลียร์หรือทำสัญญาให้ชัดเจนนะคะ การลงทุนใหม่ๆช่วงนี้อย่างที่บอกไปเนาะดวงตกงานมีเกณฑ์ได้งานไหมมีเกณฑ์ได้งานค่ะ เปิดฤกษ์เปิดชัย คนตกงานชาวราศีพฤษภคุณจะมีจังหวะที่ดีตั้งแต่มกราไปจนถึงกันยายน ดังนั้นใครที่ไม่ยื่นใบสมัครก็รอไปแบบนั้นละค่ะ เพราะคุณไม่ได้มีความกระตือรือร้นหรือพยายาม แต่ถ้าคุณยื่นใบสมัครตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้เป็นปีทองที่คุณจะได้งานนะคะ และคุณมีสิทธิ์ลุ้นได้ดวงงานตั้งแต่เดือนที่หนึ่งไปจนถึงเดือนที่เก้ากันยา คุณจะลุ้นไม่ลุ้น คุณจะสู้ไม่สู้ แล้วเขาจะรู้หรือเปล่า คุณต้องฝากหรือยื่นใบสมัครนะคะอ่ะ อันนี้เตือนไว้แล้วนะ มีดวงแต่ไม่ แต่ไม่คว้าไว้ก็ช่วยอะไรไม่ได้เนาะ เรามาดูต่อค่ะ ในภาพรวมของด้านการเงินกันบ้างเนาะ การเงินของชาวราศีพฤษภต้องใช้คำว่า โอ้ย ขยัน ขยันกังวลใจเนาะ เออนะ เดี๋ยวทำงานไปก่อนนะคะ เพราะว่าบางทีการเงินของคุณอ่ะ มันจะค่อยๆเข้ามา แล้วค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ เอาจริงๆไม่ใช่แค่คุณหรอก ราศีอื่นเขาก็ใช้เงินเยอะนะคะ เพราะว่าภาพรวมก็ยังเป็นเรื่องของรายจ่ายที่คุณยังก่อให้เกิดอยู่ในช่วงมกรานะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง อาจจะเป็นการซื้อประกัน การซื้อเพิ่ม การซื้อประกันครั้งใหม่ หรือการจ่ายค่าประกัน การประกันในครั้งนี้เกี่ยวพันกับเรื่องของชีวิตค่ะ อาจจะเป็นการประกันเกี่ยวกับ สุขภาพนะคะ อุบัติเหตุ ประกันรถ ประกันอะไรก็ตามที่เป็นการดูแลตัวเองอะค่ะ คุณจะมีประกันเหล่านี้เกิดขึ้นนะคะ หรือคุณไปทริปต่างประเทศคุณจะซื้อประกันการเดินทาง ซึ่งเป็นความรอบคอบของคุณอยู่แล้วนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องราวการใช้จ่ายที่เกี่ยวพันกับเรื่องบุคคลอันเป็นที่รักภายใต้การดูแลของคุณ เช่นครอบครัวบุตรบริวารนะคะ ที่อยู่ในการดูแลหรือเป็นครอบครัวของคุณ อาจจะมีรายจ่ายตรงนี้เพิ่มขึ้น การเดินทางการเรียนการศึกษาการโยกย้ายที่อยู่ของบุตรหลานนะคะ ก็จะมีเกณฑ์เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะต้องจัดสรรการเงินอย่างลงตัว มีเกณฑ์ต้องใช้ มีเกณฑ์ต้องจ่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีความจำเป็นหมดเลยเนาะ เพียงแต่ว่าอะไรจะจำเป็นมากน้อยแตกต่างกัน อะไรควรจ่ายก่อนจ่ายหลัง แต่มันมีรายจ่ายเกิดขึ้นแบบยิบย่อยตลอดทั้งเดือนมกรา แล้วก็มีรายจ่ายก้อนโตเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวค่ะ ดังนั้นการเครียดไปมันก็ อืม คิดหาลู่ทางในการทำมาหากินดีกว่าเนาะนะคะ แต่อย่างไรก็ตามดวงของคุณยังมีคนให้การดูแลหรือไปขอความร่วมมือไปขอความช่วยเหลือจากใครก็ตามนะคะ คุณจะได้รับการร่วมมือจากเพศชายที่มีเรื่องของหน้าที่การงานที่ดีการเงินที่ดีนะคะ เขาอาจจะให้ความช่วยเหลือคุณหรือสามารถคุยหรือสามารถพาคุณไปคุยกับใคร เพื่อให้คุณได้พูดคุยกับคนที่คุณต้องการความช่วยเหลือได้ดังนั้นคุณไม่ได้อยู่คนเดียวเพียงลำพัง คุณยังมีคนที่รักแล้วก็เอ็นดูและเมตตาคุณอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของเพื่อนที่เคยยืมเงินคุณเนาะ บางคนมีเพื่อนยืมเงินไปหรือใครยืมเงินไปเมื่อปีที่แล้ว เดือนนี้เขาจะจ่ายไหม มีเกณฑ์จ่ายค่ะนะคะ มีเกณฑ์จ่ายก็ดีใจด้วย แต่จะจ่ายหมดหรือเปล่า อันนี้แล้วแต่ฐานดวงนะคะ แต่มีรายจ่ายเกิดขึ้น มีการชดใช้ในเรื่องของหนี้สินของลูกหนี้ที่ให้กับคุณ ยังมีเกณฑ์เกิดขึ้นอยู่นะคะ โชคลาภล่ะ โชคลาภของคุณน่ะ ถ้าดวงของคุณเองอ่ะ เดือนมกรายังไม่เด่นนะคะ แต่ถ้าคุณอยากจะพึ่งนะคะ ให้คุณพึ่งเกี่ยวกับตัวเลขที่คุณไปหาหมอ ตัวเลขบัตรคิว ตัวเลขของ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องของการไปหาหมอ แล้วคุณได้ได้เหมือนกับผู้หลักผู้ใหญ่ไปหาหมอได้คิวอะไรเนี่ย พวกตัวเลข คิว คิว เนี่ยแหละค่ะ อาจจะนำพาให้เกิดโชคลาภได้ หรือแอดมิด ญาติแอดมิด สมมุตินะคะ คนในครอบครัวหรือตัวคุณแอดมิดนะคะ ไม่สบายแอดมิด ตัวเลขที่เกี่ยวกับทุกขลาภตรงเนี้ย ก็จะนำพาให้คุณมีโชคลาภได้เหมือนกัน อยากได้หรือเปล่าล่ะ ทุกขลาภ ถ้าไม่อยากได้เป็นเรื่องการงานดีกว่าเนาะ โอกาสที่จะมีดวงถูกหวย มีโอกาสชัดไหม มันไม่ใช่ดวงคุณอ่ะ มันมี มันอย่างที่บอกมันทุกขลาภแหละนะ พอถึงงั้นถึงได้บอกให้คุณทำความสะอาดหิ้งพระไงนะ ไปทำความสะอาดหิ้งพระ อะไรที่มันเก่ามันหมอง แล้วก็จัดการซะ พระองค์ไหนที่ดูหม่นหมองก็ขัดให้ท่านดูงดงามนะคะ หรือถ้าไม่ ไม่สะดวกขัดเป็นพระเก่าแก่ก็ปัดฝุ่นให้ดีๆตรงฐานที่วางพระก็แล้วกันนะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะคะ คนโสดนะ คุณมีความ เขาเรียกคุยกันไปแบบครึ่งๆกลางๆกับคนที่กำลังคุยๆดูๆกันอยู่แหละ ช่วงเนี้ยคุณอาจจะไม่ได้โสดซะทีเดียว แต่มันจะถามว่ามีแฟนซะทีเดียวก็ไม่ได้นะ มันเป็นการคุยแบบเออจะเอายังไงดีหรือคุยๆไปก่อนนะคะ เนื่องจากในเดือนมกราเนี้ยเป็นเดือนที่คุณเต็มไปด้วยเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่ๆ การงานนะคะ เรื่องของหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณจะต้องจัดการ รวมถึงเป้าหมายชีวิตที่คุณได้วางแผนเอาไว้ตั้งแต่ต้นปี บางทีคุณก็มองว่าความรักมันลดทอนความเป็นสมาธิของคุณในการจดจ่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่คุยไปก่อนก็ได้ ตัดสินใจไปคุยคุยกันไปก่อน หรือพอมีใครเข้ามาคุณแค่คุยคุยคุณยังไม่อยากให้พื้นที่ของความรักที่ชัดเจนค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่กังวล ราศีพฤษภอะกังวลแล้วก็คิดมาก พอมีความรักกลัวว่าจะตุปัดตุเป๋ไง เออ จะไม่โฟกัสเป็นเรื่องๆไป ดังนั้นเดือนมกราเป็นเดือนโสดที่เต็มไปด้วยพลังงานขับเคลื่อน เรื่องการทำงาน เรื่องการทำเงินนะคะ มากกว่าที่จะเพ่งเล็งเรื่องของความรัก ถามว่าเดือนนี้โสดได้ไหม ก็ถือว่าเป็นคนโสด ถ้ามีคนคุยมันก็คุยแบบ เออ จะคบยังไง หรือจะยังไงต่อ มันก็ยังเป็นเรื่องของยังไงยังไงอ่ะ ก้ำก้ำกึ่งกึ่งนะคะ ดวงของคุณนะคะ มีโอกาสถ้าจะเจอความรักน่ะ มีโอกาสที่จะเป็นรักต่างวัย หรือเป็นคนที่มีอายุมากกว่าเนาะนะคะ แต่มีหน้าที่การงานที่ดี มีฐานะที่ดี ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ เป็นเกณฑ์ที่จะเข้ามา แต่คุณจะถูกใจหรือไม่ถูกใจก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทีนี้เรามาดูในภาพรวม ภาพรวมนะคะ ลิ้นพันเนาะ ราศีพฤษภกับคนที่เป็นคู่รักกับคู่แต่งงานกันบ้างนะคะ คู่รักก็ถึงเวลาประจวบเหมาะแหละ เออ ถึงเวลาที่มองหาฤกษ์หายามตั้งแต่ต้นปีหรืออาจจะได้แต่งช่วงนี้ก็ได้นะคะ คือมีโอกาสดีๆที่จะสร้างงานมงคล มีงานมงคลเพื่อสร้างครอบครัว บางคู่ที่แต่งงานแล้วก็อาจจะมีข่าวดีแล้วก็น่ายินดีมากๆเกี่ยวกับการตั้งครรภ์นะคะ หรือการที่คุณจะมีบุตรนะ บางคนบางครอบครัวไม่ได้มีบุตรแต่อาจจะมีการอุปการะสัตว์เลี้ยงนะคะ หรือหลานนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการซื้อของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับครอบครัว มันมีรายจ่ายของความสุขภายในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะ ก็เอาเป็นว่าใครลุ้นเรื่องอะไรอยู่ก็จะอยู่ในเกณฑ์สมหวังนะคะ ทีนี้ ถ้าถามว่าใครที่งอนๆกันอยู่เกี่ยวกับความสัมพันธ์เนาะ อาจจะเป็นที่คำพูดนะ มันงอนแล้วมันก็ไม่จบอะ มันเขาเรียกว่าไม่รู้จะต้องเคลียร์ยังไงให้มันจบ เพราะคำพูดมักจะไม่ออกมาจากความรู้สึกตรงๆ อันนี้เฉพาะเคสที่งอนกันอยู่ ทะเลาะกันอยู่เนาะ อยากให้เขามาง้อแต่ผลักผลักไล่ไสส่งเขา อยากบอกให้เขาพูดความจริง พอเขาพูดความจริงก็ไม่เชื่อ อารมณ์ประมาณเนี้ยนะคะ เพราะหาจุดลงตัวไม่ได้ ดังนั้นคนที่มีปัญหาก็ระมัดระวังคำพูด ไม่งั้นปัญหานี้ก็ยังอยู่นะคะ ทีนี้เรามาดูในภาพรวมของสุขภาพกันบ้างเนาะ สุขภาพช่วงนี้บอกแล้วเป็นคนชอบซีเรียสชอบเครียดเนาะ ไออาการที่ปวดขมับนะ ปวดหัวข้างเดียว ก็ยังส่งผลที่ชัดเจนอยู่เลยนะ ดังนั้นแนะนำนะคะว่าถ้าไม่สบายปวดหัวตัวร้อนหรือว่าเครียดหรือว่าอะไรอ่ะ เออ ก็ทานยาอย่าไปอดทนปวดหัว เดี๋ยวมันจะพานทำให้คุณรู้สึกแบบหงุดหงิดไปตลอดทั้งวันนะคะ ก็ระมัดระวังอาการปวดหัว แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องของการลุกนั่งแบบมึนหัวนะคะ และอีกเรื่องนึงที่อยากเตือนของมีคมนะคะ การใช้มีด การจับอะไรก็ตามเนาะ ให้เรามาระวังของมีคมก่อให้เกิดอุบัติเหตุ เล็กน้อยไปจนถึงอุบัติเหตุที่เรารู้สึกว่าเจ็บเจ็บเนาะ เสียเลือดตกยางออกได้นะคะ ก็ระมัดระวังตรงอุบัติเหตุเกี่ยวกับของมีคมหน่อยก็แล้วกันนะคะ จะสับอะไรจะสับไก่สับหมูอะไรก็จับให้มั่นละกันนะคะ อย่าเล่นอะไรพิเรนเกี่ยวกับเรื่องของมีคมโดยเด็ดขาดในช่วงของเดือนมกราคมค่ะ แต่ภาพรวมราศีพฤษภอยู่ในเกณฑ์สวย อยู่ในเกณฑ์ดี ดวงขึ้นเด่นชัดนะคะ ดังนั้นก็อย่ากังวลอะไรเกินไปนักเลยนะ จงมีความสุขกับการเริ่มต้นปี แล้วก็ให้พลังงานบวก ไม่มีใครรักคุณเท่าตัวของคุณรักตัวเองค่ะ เป็นกำลังใจให้ ส่วนใครรู้สึกว่าเอ็นดูนักพยากรณ์นะคะ ทำคลิปดีๆมาให้นำมาฝากให้ก็สามารถแชร์คลิปนี้เป็นค่า เอ่อ เป็นพลังงานค่าครูได้เลย หรือใครอยากจะ เป็นกำลังใจที่ดีก็สามารถกดปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ตรงใต้กรอบคลิปนี้ค่ะนะคะ กดไปได้เลยนะ ทาง YouTube เป็นคนจัดทำขึ้น ก็เป็นการสนับสนุนช่องนะคะ บาทเล็กบาทน้อยนะคะ เราก็จะนำไป พัฒนาช่องแล้วก็สืบต่อในเรื่องของการทำบุญต่อไปค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ